สวัสดีพี่น้องวันนี้เป็นเช้าวันอังคารนะ อันนี้ก็คือรถลากป้าเตรียมไว้จะไปเอาตู้ที่ร้านค้า แล้วจะเอาขยะไปทิ้งด้วย วันนี้เขาเปิดขยะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยขยะ ต่อรถไว้แล้วเรียบร้อยเมื่อวานไปซื้อรอบหนึ่งแล้วเอามาไม่หมด วันนี้ก็ว่าจะไปใหม่ เมื่อคืนตอนประมาณ5 ทุ่มหิมะตกยันหนอนี่ยังไม่หยุดเลยเนี่ย ดูรถนะ จะไปได้ไหม แต่ทิ้งขยะนะเอาไปได้อยู่เพราะว่าเขาเปิดแค่วันอังคารวันเดียว ยังไงก็ต้องไปทิ้ง ขยะที่รื้อห้องน้ำนะเพื่อนๆ ต้องไปเสียเงินทิ้งแล้วนะ หิมะก็ตกลงมาจากหลังคาบ้าน <coughs> เป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะ มองไม่เห็นแล้วมันขาวเหมือนกันแต่สูงประมาณสัก3 เซนนะบนหลังคา เมื่อวานก็ทำท่าจะหมดไปแล้วนะ เพราะเมื่อวานหิมะไม่ตกนะ ตอนกลางวัน แดดออกทั้งวัน แต่เมื่อวันอาทิตย์ ตอนที่ป้ามาถึงใหม่ๆ มาถึงบ้านพักใหม่ๆ ไม่มีหิมะนะ มีแต่ในสนามหญ้า ตรงบริเวณทางรถหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มี มีแต่ในหญ้าอย่างขาวๆอย่างนั้นอ่ะ มันยังละลายไม่หมดใช่ไหม อยู่ประมาณเกือบฟุต วันนี้มีทั่วไปเลยดูสิ บนต้นไม้อ่ะ วันอาทิตย์ที่มาถึงไม่มีนะ พอช่วงบ่ายวันอาทิตย์เท่านั้นแหละ มันตกมาบ่ายยันดึก พอเช้าเมื่อวานวันจันทร์ เช้าเมื่อวานวันจันทร์แดดดีมากเลย สังเกตจากตรงนี้นะ เมื่อตรงนี้มันจะเป็นหลังคา เมื่อวันอาทิตย์ไม่มี เมื่อวานวันจันทร์มี เพราะมันตกคืนวันอาทิตย์ ตอนนี้ยังไม่หยุดนะ มองเห็นกันหรือเปล่า มันก็ลงมาเหมือนฝนนะ เพื่อนๆ มันลงมาเหมือนฝนละลอยลอยลงมา ป้าก็ไม่รู้จะว่าไง อุตส่าห์มาว่าเพราะว่าเมืองที่ป้าอยู่อะเมืองเวสบี้อะนะ มันไม่มีหิมะแล้วนะ ไม่รู้ว่าวันนี้ตกเปล่านะ แต่ตอนที่ป้ามานะ มันไม่มีแล้ว ป้าเก็บขยะหน้าบ้านหมดแล้ว ขยะหินน้อยหน้าบ้านหมดแล้วก่อนจะมา ก็ไว้ใจสภาพอากาศนอร์เวย์ไม่ได้จริงๆ อย่างที่เห็นนี่เลย คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะเพื่อนๆนะ อาจจะเป็น หิมะปลายฤดูอะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกปีมันก็จะตกนะ Påske Påske ก็คือ วันเทศกาล ของเกี่ยวกับพระเจ้าของคริสต์มาสเนี่ย ก็คืออาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นี้แหละ เขาจะเริ่มหยุดกันก็ วัน หยุดจริงๆเลยทั่วประเทศก็คือวันพฤหัสมั้ง แต่ลุงเขาได้ หยุดยาวกับเพื่อนไง เพราะว่า ลุงเขาอายุ70เนี่ยเขาอยากจะหยุดเมื่อไหร่อยากจะหยุดเท่าไหร่ก็ได้ไง ก็เลยมาที่นี่กัน คลิปนี้ยาวมากไปก็ขอแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีเพื่อนๆ